ลูกชายออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะคุณผู้ชมว่าพ่อเขาเนี่ยถูกคู่กรณีทำร้ายเจ็บหนักจนตอนนี้เป็นเจ้าชายนิทราแล้วพอไปเรียกถามหาความรับผิดชอบอีกฝ่ายบอกว่าไม่มีเงินจะให้ค่ะเต็มที่เขายอมติดคุกค่ะเอาไปดูหลักฐานในคดีนี้กันนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นนาทีที่นายสมคิดอายุ
ครับ
สี่สิบเจ็ด ปีตามลูกศรสีเหลืองขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็มีนายออสผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงที่ขับรถยนต์ตามมาแล้วก็ลักษณะเหมือนว่าจอดคุยกันหน้าสำนักงานทางหลวงที่ สิบหก นครศรีธรรมราชแต่ผ่านไปไม่ถึงสองนาทีทั้งคู่ไปมีเรื่องกันริมถนนค่ะนี่นะคะ แล้วก็เริ่มทำร้ายร่างกายกันต่อด้วยชายอีกสองคนที่ขี่จักรยานยนต์มาจอดแล้วก็ลงไปซึ่งลูกชายบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพื่อนคนก่อเหตุหรือเป็นพลเมืองดีกันแน่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนายสมคิดขี่จักรยานยนต์กลับจากสวนเรื่องนี้ค่ะคุณไทม์ลูกชายคุณสมคิดออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือหลังจากคุณพ่อเนี่ยมีอาการเลือดออกในสมองขนาดเท่าลูกปิงปองต้องผ่าตัดแต่หลังผ่าตัดแล้วกลายเป็นเจ้าชายนิทรานะคะ
ครับ
มีอาการแทรกซ้อนปอดติดเชื้อ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ถึง ยี่สิบเก้า วัน ตอนนี้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วใจคนเป็นลูกเห็นพ่อตัวเองอะค่ะโดนห้อยสายระยงระยางโดนเจาะไปทั่วตัวแบบนี้เขาทำใจไม่ได้และแม้ตอนนี้จะบอกออกจาก ไอ ซี ยู แล้วอาการยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
ทำงานปกติอะไรแบบเนี้ยแล้ว
ความหวังที่พ่อเขาจะฟื้นนั้นน้อยมาก
พ่อ คุณแม่ไม่สามารถทำทำงานอะไรได้
อาจจะต้องกลายเป็นเจ้าชายนิทราไปตลอดชีวิตด้วยอะค่ะ
เพราะว่าอยากอยากให้อีกฝ่ายอะเข้าคุกมากแค่ตอนเนี้ยคือยังไงก็ได้อยากให้อีกฝ่ายเข้าคุก
ครับคุณทามบอกว่าหลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับคนก่อเหตุแล้วนะ อ้างว่ามีปัญหากันเรื่องการขับขี่รถบนท้องถนน
เพราะว่าทำร้ายพ่อหนักขนาดนี้อะมันยังอยู่เฉย
แล้วก็มีปากเสียงจนถึงขั้นลงไม้ลงมือส่วนคดีความยังไม่มีความคืบหน้าทางครอบครัวเนี่ยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมใดๆแม้ทราบตัวคู่กรณีแล้วและมีพยานเห็นเหตุการณ์
ๆครับผมไม่ได้รับมาแล้วก็เขาไม่ได้เข้ามาเยี่ยมอะไรเลย
แต่ ยังไม่ได้รับการเยียวยาครับปรากฏว่าคู่กรณีเคยเสนอเงินให้
ก็คือช่วงแรกๆ เขาโทรมา
สองหมื่น บาท
ค่ะ
แต่ไม่ยอมทำสัญญาเป็นรายเดือนครับเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะก็บอกว่า
คือยังไงก็ได้อยากให้อีกฝ่ายเข้าคุก เพราะว่าทำร้ายพ่อหนักขนาดนี้อะมันยังอยู่เฉยๆ
ไม่มีมีแค่นี้ถ้าเรียกมากกว่านี้ ยอมติดคุกแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยไม่เคยไปเยี่ยมคุณพ่อสักครั้งเลยครับ
ก็อยากให้ตำรวจแบบเร่งเร่งรัดคดีหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยทางพวกผมอะเหมือนเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมอะครับแบบมันเดือดเดือดร้อนไปหมดตอนเนี้ยแบบเออคุณแม่ก็แบบอ่าเห็นว่าอีกฝ่ายเขายังอยู่ดีแบบเนี้ยแล้วทำงานปกติอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถทำทำงานอะไรได้เพราะว่าอยากอยากให้อีกฝ่ายอะเข้าคุกมากโอเคตอนเนี้ยคือยังไงก็ได้อยากให้อีกฝ่ายเข้าคุกเพราะว่าทำร้ายพ่อหนักขนาดนี้อะมันยังอยู่เฉยๆ
ขณะที่นายออสคู่กรณีอ้างว่าฝ่ายคนเจ็บเรียกเงิน ห้าแสน บาทและเงินรายเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทซึ่งตนก็ไม่มีเงินจะจ่ายให้นะคะให้ไป
ครับ
สองหมื่น บาทเพราะมีอยู่เท่านี้ ยืนยันไม่ได้ทำอะไรผิดโดยอ้างว่าผู้บาดเจ็บมาหาเรื่องก่อนซึ่งทีมข่าวพยายามสอบถามความคืบหน้าทางคดีจากผู้กำกับการสภ.เมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุแล้วแต่ว่า
ครับ
ท่านยังไม่ได้รับสายในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอติดตามว่าทางตำรวจจะมีการชี้แจงอย่างไรนะคะ
อ่า ใช่ครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยควรจะไกล่เกลี่ยกันให้จบนะแล้วก็เวลาชนกันหรือว่าทำร้ายร่างกายกันเนี่ยอยากจะให้เคลียร์กันแล้วจะได้แก้ปัญหาให้มันจบๆไปเลย
ค่ะ อืม อย่าใช้ความรุนแรงเพราะว่าปัญหามันจะยิ่งบานปลายเหมือนเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ อ่า
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้